เลยก็คือ บ้านหนึ่งหลังนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอาอยู่ดีๆฝนก็ตก เปิดคลิปมาก็ฝนก็ตกแหละ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ Tatchai l นะครับ อ่ะ ในที่สุดนี้ผมก็จะมากลับมาทำคลิปสักที ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมาทำคลิปนี้เนี่ยก็คือ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการเล่นของ Welcome to Bloxburg นะครับ ซึ่งผมจะมาสอนอะไรต่างๆ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับทาง Bloxburg ได้เปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนที่เคยเสีย Robux มีการเปิดฟรีให้เล่นกันแล้วนะครับ กับคนที่ไม่มี Robux จะเติมอะนะ ซึ่งในฐานะที่ผมเล่น Bloxburg อย่างเนิ่นนานนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนอะไรต่างๆ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ งั้นเราก็ไปเริ่มชมกันเลยนะครับ Let's go
เออไปกันดิ
อันดับแรกเลยเนี่ย ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดคลิกที่ play นะครับ อันแรกเลย อันล่างเนี่ย neighborhood นั่นก็คือเป็นเหมือนเป็นแบบ private server หรือ server ส่วนตัวนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้ตอนนี้เราอยากจะได้แบบ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปีนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะไม่ซื้อนะครับ เพราะมันไม่จำเป็น ส่วน store เนี่ยก็คืออันนี้เป็น Game Pass นะครับ
Game Pass ทำอะไรได้บ้าง พรีเมียม มีการเพิ่ม Daily Reward คูณ 2 เมื่อเราเข้า map Bloxburg ก็จะมีการให้รางวัลวันที่1ถึง7วันพูดง่ายๆก็คือเล่นให้ครบ 7 วัน ยังสามารถเลือกที่ดินที่เราต้องการอยากจะอยู่ก็ได้ อยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนก็ได้ และยังสามารถช่วยลดค่าน้ำค่าไฟให้คุณ 50%และจะมี name tag อยู่บนหัวผู้เล่นตัวเอง หรือตัวเราเองนั่นแหละ ตัว map Bloxburg จะมีการเปลี่ยนชื่อ display name ให้เป็นสีแดงในช่องแชทด้วย และท่านยังสามารถให้เงินหรือ donate ผู้เล่นได้สูงสุด 50,000 ดอลลาร์ต่อวัน Excellent Employee ช่วยให้เลเวลอาชีพของคุณเพิ่มขึ้นและเพิ่มเงิน 10%แต่ถ้าหากท่านหมั่นทำงานบ่อยๆ ทำงานเรื่อยๆ มันจะเพิ่มเลเวลและเงินมากสุดถึง 30%เลย Marvelous Mood ช่วยรักษาค่า mood ไม่ให้หมดเร็ว และทำให้ค่า mood อยู่ได้นาน เพิ่มสถานะอารมณ์เชิงบวก และลดสถานะอารมณ์เชิงลบ Advanced Placing สามารถช่วยให้คุณปรับขนาดสิ่งของหรือของตกแต่งได้ โดยการกด V แล้วเลือกของตกแต่งที่คุณอยากจะปรับขนาด แต่ปรับได้แค่บางชิ้นนะ และยังสามารถวางของตกแต่งได้อย่างอิสระมากขึ้น Multiple Floors สามารถสร้างชั้น 2 ได้จนถึง 5 ชั้นเลย สูงสุดได้แค่ 1-5 ชั้นเท่านั้น แต่ถ้าไม่มี Game Pass ก็จะได้แค่ชั้นเดียวเท่านั้น Basement สามารถสร้างชั้นใต้ดินได้ แค่นั้นแหละ Large Plot ขยายที่ดินของเราให้ใหญ่หรือกว้างขึ้น จากที่ 30คูณ30 ก็จะขยายให้เป็น 50คูณ50 เลย พูดง่ายๆก็คือขยายพื้นที่ให้ใหญ่ขึ้น หากไม่มี Game Pass ขนาดของพื้นที่ก็จะมีแค่ขนาด 30คูณ30 อย่างเดียว พูดง่ายๆก็จะมีแค่พื้นที่ขนาดเล็ก Transform Plus ช่วยให้ใช้เครื่องมือการแปลงกับวัตถุประเภทต่างๆ ได้มากขึ้น เช่น รูปร่างและโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ยังลบและคลายข้อจำกัดและจำกัดบางอย่างที่มีอยู่เมื่อทำการแปลง ประมาณว่าจัดมุมเองจัดองศาเองได้อย่างอิสระให้มากขึ้น แปลผิดหรืออธิบายไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วย
แล้วเราก็เริ่มกด play กันเลยนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยทุกคนที่มาใหม่นะครับ ที่ยังไม่มี Robux นะครับ ก็คือทุกคนจะไม่มีหน้ากันแบบนี้ครับ ซึ่งหมายความว่าหน้าเนี้ยที่ผมมีเนี่ย ผมสามารถเลือกที่อยู่ที่ตั้งได้นะครับ ที่ผมเลือกได้เนี่ยว่าอยากจะอยู่ตรงไหน เป็นเพราะว่าผมซื้อพรีเมียมนะครับ ซึ่งสมมติว่าผมจะเลือกอันนี้ใช่ไหมผมก็จะกดอันนี้ไปเลย อ่ะอันนี้บ้านของผมส่วนอันนี้เป็นร้านคาเฟ่ของผมนะครับเป็นร้านกาแฟในช่วงที่ Bloxburg เขาเปิดให้เล่นฟรีแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เจอร้านผมก็ได้หรืออาจจะเป็นบ้านผมก็ได้นะส่วนทางตรงนี้เนี่ยก็คือท่านสามารถเลือกบ้านได้ตามที่เราต้องการนะครับนี่นะครับเป็นบ้านที่สามารถซื้อได้โดยตรงนี้เลยนะครับเพียงแค่กดตรงรูปหนังสือนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกบ้านตามที่ชอบได้เลยนะครับนี่ มีหลายอย่างเลย จริงๆแล้วทาง Bloxburg เนี่ยไม่ได้เป็นคนสร้างนะแต่เป็นของ creator นะครับที่เป็นคนสร้างนะครับก็จะได้ผลโหวตว่าบ้านอันไหนสวยเขาก็จะเอามาลงให้ส่วนที่มีลูกค้อนเนี่ยสามารถสร้างได้ใครที่มีลูกค้อนเป็นสีเขียวนะครับสามารถซื้อได้เลยส่วนบ้านหลังไหนเนี่ยมีค้อนนะครับแต่ไม่สีเขียวนะครับมันจะเป็นนี้หมายความว่าไม่สามารถสร้างได้ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะต้องมี game pass นะครับอันแรกเนี่ยสามารถสร้างได้เลย1 2 3 4 5 5 5 อันนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีรูปค้อนเนี่ยทั้งหมดนี้จะต้องเป็น game pass อย่างเดียวนะครับทีเนี้ยเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนจะได้วันแรกเลยก็คือบ้านหนึ่งหลังนะครับ เอ้ยไม่ใช่เงิน100 บาทอ้าวตายแล้วผมลืมเลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนรหัสสำรองแป๊บหนึ่ง
เออไปกันดิ
อันดับแรกเลยเนี่ยทุกคนรหัสหลักของผมเองนะครับซึ่งหมายความว่าผมจะลอง test ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอันดับแรกเลยเข้าหน้าเกมมาเหมือนครั้งที่แล้วเลยคือผมกดมาเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์เลือกที่ตั้งหรือพล็อตที่ที่เราต้องการจะอยู่นะมันจะ random ให้เองเลยอันดับแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับก็หลักเกณฑ์ของชุมชนเป็นมิตรกับชาวเมืองฉันจะเคารพผู้คนจากทุกภูมิหลังอัตลักษณ์และรสนิยมฉันจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างชุมชนที่กระตือรือร้นปลอดภัยและยินดีต้อนรับฉันจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือสร้างหรือความไม่สะดวกสบายกับผู้เล่นคนอื่นเป็นชาวเมืองที่มีความรับผิดชอบฉันจะใช้เครื่องมือในเกมอย่างมีความรับผิดชอบหลีกเลี่ยงการหาประโยชน์และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมฉันจะไม่แบ่งปันหรือขอข้อมูลส่วนบุคคลเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรือส่งรายงานที่เป็นเท็จฉันจะไม่ใช้เครื่องมือของบุคคลที่3รวมถึงเครื่องมือคลิก auto macro และ bot เพื่อให้ได้เปรียบอย่างไม่ยุติธรรมฉันจะไม่มีส่วนร่วมหรือส่งเสริมการค้าที่ผิดกฎหมายการหลอกลวงหรือธุรกรรมนอกแพลตฟอร์มพอมันขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนก็ให้ทุกคนทำการกด I understand โอเคกดไปเลยแล้วทำการรอสักแป๊บหนึ่ง
ยินดีต้อนรับสู่ Bloxburg ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ของคุณใน Bloxburg ในบทช่วยสอนนี้คุณจะย้ายบ้านเข้ามาใหม่แกะกล่องและเรียนรู้พื้นฐานของเกมเตรียมพร้อมที่จะสร้างสร้างสรรค์และสำรวจความฝันของคุณมาเริ่มกันเลย
โอเคแล้วก็กด ต่อได้เลยอ่ะอันดับแรกเลยมันจะสอนนะครับกับคนที่เข้ามาใหม่นะครับคนเล่นมือคอมนะทุกคนจะเห็นมีการสอนกันเกิดขึ้นนะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีการสอนนะแต่ในเมื่อเนี่ยทาง Bloxburg เนี่ยเปิดให้เล่นฟรีผู้เล่นใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าต้องเล่นยังไงอันดับแรกเลยเขาบอกว่าให้คลิกขวาค้างทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเคลื่อนไหวยังไงก็ให้กดค้างนะครับคลิกขวาค้างอ่ะ มองข้างบนอ่ะ มองข้างล่าง มองซ้าย มองซ้ายแล้วก็มองขวานะครับ อ่ะเมื่อเราทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะได้เงินตามที่เขาแนะนำให้กดซูมนะครับซูมออกซึ่งผมใช้แป้นพิมพ์ซูมเข้าซูมออกนะครับเนื่องจากลูกกลิ้งของผมมันมีปัญหานะครับเวลาผมซูมออกเนี่ยมันจะซูมเข้าเดี๋ยวไม่เชื่อลองไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้ผมจะซูมออกนะ อ่ะ อยู่ดีๆมันก็เข้าให้เองผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ปุ่มนี่แหละซูมเข้าซูมออกก่อนหน้านี้ที่เขาบอกเนี่ยว่าให้ซูมเข้าซูมออกเนี่ยคนที่ใช้มาคอมนะครับให้เลื่อนลูกกลิ้งนะครับเลื่อนออกแล้วก็เลื่อนก็ซูมเข้าอีกทีนี้เราก็จะได้มาแล้วให้เดินนะครับ เนี่ยฮะกดเดินด้าเดินหลัง ซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ spacebar กระโดด <laughs> โคตรง่ายเลย แล้วทีนี้เราก็ไปคุยกับทอมนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ของคุณ การขับขี่ครั้งนั้นค่อนข้างเป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหม ขอบใจทอม ใช่ การเดินทางครั้งนั้นค่อนข้างลำบาก แต่ฉันตื่นเต้นมากที่ได้มาที่นี่ ตอนนี้ก่อนที่เราจะจัดการยกของหนักเราจะต้องมีกุญแจบ้านใหม่ของนาย
ทีนี้เนี่ยให้ทุกคนตามลูกศรชี้นะครับ ไปที่หน้าบ้านของตัวเอง สามารถกดคลิกที่ประตูได้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Open หรือเปิดนะครับ แต่ของผมเล่นมานานผมก็จะกดตัว E นั่นแหละ ให้ทำการเปิดไฟด้วยนะครับ ตามที่ตัวเกมมันแนะนำทีนี้ตัวเกมน่าจะบอกว่าให้สำรวจห้องนะ ฮะ โอเคนะต่อไปก็เราจะทำการเราก็จะหยิบของนะครับ แล้วก็จะเอามาวางไว้ในห้อง แต่ว่าการที่ทุกคนจะวางนะครับ ต้องกดคลิกอย่างเดียวนะครับ อยากจะวางจุดไหนก็ได้แล้วแต่ กดหนึ่งที แล้วมันจะขึ้นให้คำว่าวาง ก็กดไปเลย easy ไม่ได้ Talk to Tom อ้าวกูก็มาคุยกับมึงแล้วเนี่ย ผมว่าทางแมปเนี่ย น่าจะมีปัญหานิดหน่อย เรื่องของการคุยกับทอมเนี่ย จริงๆจริงๆผมไปดูคลิปมาแล้ว ทุกคนเขาก็เป็นอย่างนี้กัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้องออกเข้าใหม่หรืออะไร โอเคงั้นผมขออนุญาตคนดูออกเข้าใหม่สักแป๊บ
เออไปกันดิ
โอเค ตอนนี้คือผมออกเข้าใหม่แล้ว แล้วเราก็จะลองคุยกับทอมอีกทีนึงครับ หลังจากที่ผมออก อ่ะ มันเป็นบั๊กนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า เพราะรอบแรกเนี่ยคุยกับทอมไม่ได้ มันก็จะไม่ขึ้น E ใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนบางคนเป็นหรือไม่เป็นนะ ก็ถ้าทุกคนไม่เป็นอ่ะ มันก็จะขึ้นคำว่า E นะครับ หลังจากที่เราคุยกับทอมเสร็จ ตัวเกมเนี่ย น่าให้คนดูนะครับ ไปที่ขวาล่างจอหน้าจอของเรานะครับ จะเป็นรูปคนนะครับ กดเข้าไปเลย กดตามที่ตัวเกมแนะนำนะครับ เข้าไปเลยตอนนี้คำว่า mood mood ก็คือสถานะอารมณ์ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นค่าความสุข แล้วก็ engine พลังงานของตัวเองนะครับ แล้วก็ hunger ค่าความหิวนะครับ แล้วก็ hygiene เนี่ยเป็นสถานะความสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็สถานะก็ทุกอย่างก็โอเคดิ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มา ตัวเกมก็จะบอกนะครับว่าให้ไปที่ห้องน้ำนะครับ กดเข้าไปเลย ให้ทุกคนทำการอาบน้ำนะครับ เพื่อเพิ่ม hygiene นะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ บวกกับ energy ด้วยนะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วให้ทุกคนทำการกด space bar นะครับ เพื่อยกเลิก ทีนี้ตัวเกมเนี่ย ตัวเกมก็จะให้ทุกคนไปที่ห้องนอนนะครับ ไปเลย <laughs> ก่อนหน้านี้ผมไปดูคลิปมา ต้องยกเตียงสินะ <laughs> ไปที่กล่องแรกเลย กด E หรือกดคลิกก็ได้ กล่องแรกเนี่ยเราก็จะได้ทีวีมานะครับ ผมก็จะลองกดด้วยเผื่อคนดูอาจจะงง อันที่สองเนี่ยเราก็จะได้ตู้เย็นด้วย อันที่สามเนี่ยเราก็จะได้เตียง เหมือนเราย้ายบ้านมาเลยอะ ให้ทุกคนทำการกดที่รูปบ้านหรือคำว่า Home นะครับ กด Home เสร็จแล้วก็ให้เลือก Build Mode สร้างบ้านนะครับ กดไปเลย อ่ะแล้วให้ทุกคนกดที่รูปบ้านนะครับ เพื่อซ่อนหลังคานะครับ เวลาเราสร้างบ้านเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าซูมซูมเข้าไปในบ้านนะครับ มันลำบากโคตรโคตรเลย เราก็ต้องกดที่รูปหลังคานะครับ หรือกด U ก็ได้ อ่ะ และให้ทุกคนไปที่คำว่า decorate กดไปเลย หรือเป็นการตกแต่งของภายในบ้านนะครับ ตัวเกมก็จะบอกให้กดที่เตียงนะ อันนี้เตียงที่เราได้มา กด ให้ทุกคนเนี่ยทำการเดินแบบปกตินะ ทุกคนสามารถเดินได้อย่างปกตินะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ เห็นไหมถ้าทุกคนกด space bar มันจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองมุมมองหนึ่งแบบนี้ กดค้างนะ ถ้าผมกดปล่อยเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะซูมนะ ตัวเกมเนี่ยก็ให้เขาบอกว่าวางเตียงไว้ตรงนี้ ถ้าทุกคนมีปัญหาเรื่องเตียงมันกลับหัวใช่ไหมให้ทุกคนทำการกดตัว R นะครับ กดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 กดวางได้เลย แล้วก็ให้ทุกคนกดคำว่า exit build mode หรือยกเลิกการสร้างนะครับ กดไปเลย ตัวเกมก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปที่เตียงนะ เพื่อ energy กดนอนซะ ตัวเกมก็จะมีการนอนของ animation ด้วยนะครับก็คือมีเปลี่ยนหน้าด้วยเวลาหลับ อ่ะ เมื่อครบ 100 energy แล้วก็ให้ทำการกด space bar เพื่อยกเลิกการนอน เหมือนเดิม ต่อไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวเกมก็จะแนะนำให้ทุกคนนะกดไปที่คำว่า house แล้วก็กดสร้างบ้านโหมดเหมือนเดิม กดที่หลังคาเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆ มันจะได้ไม่ต้องลำบากซูมเข้าไปข้างใน แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคำว่า electronic นะครับ electronics โอเค กดไปที่ทีวีแล้วเดี๋ยวผมก็จะซูมเข้าไปข้างในนะครับ ระหว่างสร้างบ้านเนี่ยทุกคนสามารถซูมได้เลยนะแบบนี้ แล้วกดวาง ถ้าทุกคนคิดว่าวางเนี่ยแบบว่าเอ้ยมันไม่ตรงว่ะ ไม่ว่าจะแบบเลือกมุมไหนมันก็ไม่ตรงอ่ะ ให้ทุกคนทำการกดที่นี่ตรงนี้เลยไซส์ทุกคนสามารถขยับมุมได้เยอะเลย ซึ่งตัวเกมแนะนำเนี่ยผมก็จะทำตามที่ตัวเกมแนะนำนะ กดไปเลยวาง ทีนี้ก็ให้ทุกคน ยกเลิกการสร้างบ้านเหมือนเดิมอย่างที่เขาบอก เราก็จะไปดูทีวีกัน กูรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วแหละ ทีนี้ก็ทำการเปิดทีวี แล้วก็ให้นั่ง ถ้าทุกคนต้องการที่จะดูทีวีนะครับเพื่อเพิ่มความสุข ให้ทุกคนทำการ กดคลิกที่ทีวีนะครับ ถ้าระยะไกลเกินไปเนี่ย ทุกคนกดไม่ถึงนะ ต้องระยะประมาณนี้ถึงจะกดถึง อ่ะ แล้วก็กดดูเลย watch เห็นไหมมันก็จะเพิ่มค่าความสุข สามารถเปลี่ยนทีวีได้นะครับ กดคลิกอีกทีหนึ่ง อ้าว เขาบอกให้ปิดทีวีก่อนนะช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยสอนอีกทีแล้วกัน เผื่อทุกคนไม่เข้าใจ มา ต่อไปเลยนะครับ ให้เราไปตรงที่หน้าครัวนะครับ เหมือนเดิมเลย ให้ทำการเลือกที่ อ้าว ไม่ได้เลือกหรอกเลยงั้นให้เราไปคุยกับทอมก่อนเมื่อเราคุยกับทอมเสร็จ ก็ให้กดที่คำว่า work แล้วกดไปที่การทำงานของเรา เพื่อว้าไปที่เมื่อคนดูกดนะครับ มันจะพาไปที่งาน กูยังไม่ได้ทำงานเลยมันขึ้นแล้วแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าให้ทุกคนนึกแล้วกันเป็นการแสดงความยินดีกับรับงานนะครับแบบเป็นหางานโคตรยากอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งงานนี้ไม่เหมาะกับผมเลยการตกปลาเนี่ยได้เงินโคตรน้อยอย่างว่าตัวเกมแนะนำก็ ทำตามเขาเถอะไปเราก็จะทำการตกปลากันเลยดีกว่าถามเขา อ่ะทีนี้เมื่อคุยกับเจ้าของร้านเสร็จเราก็จะทำการตกปลานะครับเพื่อทำงานหาเงินนะครับมาอันดับแรกเลยกดคลิกสิ่งของที่เราถือนะครับกดตรงนี้เลยเพื่อตกปลา แมวอ่ะแล้วเราก็รอปลาพอปลาดึงเบ็ดใช่ไหมก็ให้ทุกคนกดเหมือนเดิมเลยเพื่อดึง อ่ะเมื่อปลากินเบ็ดแล้วเราก็กดดึงเลย ก็จะได้ปลามาแล้ว ได้ปะวะเมื่อกี้นี้ไม่ชัวร์แต่ขอใหม่เมื่อกี้ผมพูดเยอะไปหน่อยเราก็จะมาดูกัน อ่ะได้แล้ว ก็เหมือนของจริงเลยถ้าปลากินเบ็ดแล้วเราปล่อยทิ้งไว้นานมันก็จะหลุดแล้วก็ตกเหมือนเดิมแค่นั้นตกให้ได้อีก4ตัว ได้เงินน้อยจัง อ่ะเมื่อครบ5ตัวแล้วเราก็กดยกเลิกการทำงานเราก็จะได้ชื่อตัวเองแล้วก็เดือนวันปีถ้าเราทำงานเรื่อยๆเนี่ยโดยที่ไม่เบื่อเนี่ยทำต่อได้นะเพื่อเอาเงินนะแต่ตัวเกมแนะนำก็เราก็ต้องทำตามเหมือนเดิมเราได้มา53บาทกด close กดออกนะเราก็จะได้เงินมาแล้วน้อยอย่างวะทุกคนไม่ต้องเสียเวลาเลยนะครับเพียงแค่ทุกคนกดที่รูปบ้านแล้วกดที่คำว่า go home นะครับกดไปเลย มันจะ พาทุกคนไปที่บ้านได้อย่างรวดเร็วอ่ะ ให้เราทำการคุยกับทอมเหมือนเดิม อ่ะเมื่อเราคุยกับทอมเสร็จเราก็กดที่สร้างบ้านโหมดเหมือนเดิมแล้วก็กดเหมือนเดิมนะรอบนี้เราจะเป็นต้องเลือกเครื่องครัวอะไรอย่างงี้มั้งไม่แน่ใจกดไปเลยแล้วเรากดที่ตู้เย็นนะครับ500บาททุกคนไม่จำเป็นต้องวางเป๊ะเสมอไปนะครับที่ตัวเกมแนะนำแต่ทุกคนไม่ต้องจำเป็นให้มันเป๊ะเองก็ได้เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเอาเมาส์ชี้ที่กำแพงมันจะเป็นแบบนี้ มันจะล็อกให้เองเลยนะครับก็ให้ทุกคนทำการกดไปเลย1ที เพื่อซื้ออันนี้นี่ก็กดยกเลิกเหมือนเดิมเราก็จะไปทำอาหารกันเลยดีกว่า let's go เปิดตู้เย็นนะครับอันแรกเลยเนี่ย ชีสล่ะ2บาทเองแล้วเราก็ทำการกิน แล้วก็กินอีกทีหนึ่งกินได้3รอบทีนี้ตัวเกมก็ ให้ทำการไปคุยกับทอมเหมือนเดิมออกไปคุย เมื่อเราคุยกับทอมเสร็จเราก็กดคลิกที่รูปคนนะครับ player นะครับแล้วก็เลือก skill หรือทักษะของตัวเองนะครับกดไปเลย แล้วเราก็ไปที่ในบ้านเหมือนเดิมทีนี้เราก็หยิบหนังสือเพื่ออ่านกดใช้นะครับเพื่ออ่าน roleplay ได้สามารถกดนั่งได้เลยนั่งอ่าน แล้วเราก็ทำการหยุดอ่านนะครับเพราะเราขี้เกียจอ่าน แล้วเราก็ไปคุยกับทอมเหมือนเดิม เมื่อเราคุยกับทอมเสร็จแล้วนะครับก็ต่อไปเนี่ยเขาก็จะให้ทุกคนนะกดไปที่คำว่า home แล้วก็กดสร้างบ้านเหมือนเดิมอย่างที่เขาบอกเลยแล้วก็กดเหมือนเดิมกด delete delete ทำไมวะ อ๋อโอเคผมตกใจหมดเลยนึกว่าเขาจะให้ลบบ้านทั้งหมดนะใจหายใจคว่ำเลย ให้ทุกคนนะครับ กดที่ถังขยะนะครับ หรือกด delete ก็ได้ในแป้นพิมพ์นะ อย่างนี้ อ่ะ มันก็จะเป็นคีย์ลัดอีกแบบหนึ่งให้ทุกคนทำการลบตรงนี้ออก ทีนี้ทุกคนก็ไปที่ build นะครับ สร้างนะครับ แล้วก็ไปที่คำ wall กำแพง ลูกศรชี้ไปทางนี้เนี่ย หมายความว่าให้ทุกคนนะครับลากนะครับ กดค้างเลย กดค้างแล้วก็ลากให้ไปถึงจุดนี้ แล้วก็ปล่อย ลากเหมือนเดิม กดค้างแล้วก็ลากแล้วก็ปล่อย อ่ะ กดคลิกตรงจุดนี้ ลากให้ตรงตำแหน่งแล้วก็ปล่อย แค่นั้น แล้วกดที่คำว่าสร้างเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยพื้น floor นะ กดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้ทุกคนนะครับเลือกพื้นกดตัว T ก็ได้นะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการแบบว่าเลือกทั้งหมดภายในพื้นที่ที่เราสร้างนะ หรือเราจะแบบกำหนดเองก็ได้โดยการกด T หรือเราจะกำหนดเองก็ได้โดยการกด T นะ แต่ว่าผมไม่สามารถกดได้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องจำเป็นต้องทำตามที่เกมบอกเหมือนเดิม ทีนี้นะครับก็ให้ทุกคนทำการกดเหมือนเดิม แต่ว่าให้เห็นหลังคานะ แล้วก็สร้างเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาบอกให้สร้างหลังคานะ มันก็จะขึ้นอันแรก นี่ผมก็กดเลย กดตรงกลางนะ มับ มันก็จะเลือกให้เลย เราสามารถลากได้นะ เป็นแบบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอเค เราก็คงทำตามเกณฑ์ที่แนะนำแต่ค่อยสอนอีกทีนะ part หน้าก็ไม่แน่ใจ เราก็กด enter เอาใหม่ขออีกรอบ กดที่ build แล้วก็กดที่หลังคานะครับ แล้วก็กดที่หลังคาเหมือนเดิม แล้วก็กดตรงกลาง กดสร้าง กดคลิกขวาก็ได้ หรือกด enter ก็ได้ เราก็จะซ่อนหลังคาเหมือนเดิม แล้วทีนี้เราให้เราสามารถลงสีได้ ให้ทุกคนเอาเมาส์ชี้นะครับ กดที่พื้น แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการเลย ผมก็จะเลือกสีอะไรก็ได้อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเลือกภาพแบบขออนุญาตเปิดไฟ เป็นความสว่าง กด B ก็ได้นะ เพื่อที่เรานั้นจะได้เห็นภายในในบ้าน กดลากเราอยากได้สีอะไรต้องการเราก็กดไปเลย เมื่อเราได้สีที่เราต้องการแล้ว ให้ทำการกด apply หรือกดใช้เลย อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้สีอย่างที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็เอาเมาส์ชี้นะครับที่กำแพง ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่าสีเนี่ยทั้งด้านหลังกับด้านหน้าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเราคลิกที่ด้านหลังก่อน มันก็จะเลือกสีเป็นด้านหลังให้เลย อย่างนี้เป็นสองส่วนเลย กดที่ apply สร้างเหมือนเดิมเลยที่เขาแนะนำต่อไปเนี่ยตัวเกมก็จะแนะนำอย่างที่ผมบอกเลย สามารถเลือกอีกด้านหนึ่งได้ โดยคลิกเหมือนเดิม เราอยากได้สีเหมือนกำแพงอะทำไง ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเกมได้สอนหรือยังนะ ผมก็จะลองสอนให้ทุกคนดูแล้วกัน เหมือนเดิมแล้วนะครับ ให้ทุกคนทำการกดคลิกที่สีนะครับ หรือกด F ก็ได้ กดทำการคลิกที่กำแพงด้านหน้า กดไปเลย อ่ะหนึ่งที เราอยากจะได้สีอย่างนี้กำแพงอ่ะ ให้ทุกคนกดที่กำแพงหมับ อ่ะแล้วทีนี้ทุกคนก็ให้ทุกคนกดไปที่กำแพงไอ้ตัวนี้นะ หมับ มันก็จะเป็นการคัดลอกสีอย่างที่เราต้องการแบบเขาเหมือนเดิมเลย อ่ะเมื่อครบแล้วก็ทำการโชว์หลังคา แล้วก็ลงสีตามที่เราต้องการเลยอ่ะทีนี้เราเลือกสีเสร็จแล้วเราก็ให้ทำการที่สร้างเหมือนเดิมแล้วก็กดที่ไปที่ประตูนะ แล้วนี่เราก็จะเลือกประตูลงรถนะเราก็จะทำการเลือกแต่ถ้าขึ้นสีแดงเนี่ยขออนุญาตเช็คแป๊บนึง อ๋อ ถ้าขึ้นสีแดง ก็คงต้องตามแนะนำเกมเหมือนเดิม <laughs> ไอสัตว์แล้วก็ทำการยกเลิกสร้างบ้านนะ เสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับทอมเหมือนเดิมโอเคนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบหน้าเนี่ยผมอาจจะสอนอีกนะเพราะว่ามันมีบางจุดที่ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับคนดูสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย